นี่ครับ ขับเล่นกับหลานนะครับนี่ ไปวะ นี่ ดูทางด้วย อย่าทันรีบออกไปก่อนนะ ให้ลุงรอนดูก่อน เข้าใจไหม ฮะ ไข่มุกถอดเฝือกแล้วเหรอ เบรกก่อน เบรกก่อน ไป โอเค
เห็นไหม นู่น โอ้ย จะเข้าที่ตรง
ใช่ ใช่
ถ้าสมมติว่าฝนตกแล้วเราก็กลับไม่ทัน
เอาเร็ว รีบ รีบขี่มา
ครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียวก็พอแล้ว ลุงรอนเหนื่อยแล้ว
ถ้าฝนจะตกกับลุงรอนคนเดียว
ไป ขี่ไป ไม่ต้องเข้าแปลกากิมนะ ไปตรงเลย ไปตรงเลย
หนูรู้แล้วว่าทุ่งนาลุงรอนอยู่ตรงไหน
เคยไปเหรอ
เคย
ไปกับใคร
กับลุงหมาย
เหรอ
สองคน ลุงรอนบอกว่าให้ขับพร้อมๆ กัน ไม่ใช่ว่าลุงขับเร็ว ยายนา ยายนา ไอ้ที่สุด มันจะเหมือนน้องจะตกปะ
ฮะ
แต่ขี่จนไปถึงน้ำ
โอ้ย ขี่ไปได้ กลัวกลับมาไม่ได้ ลุงรอนขี้เกียจแบก
ตอนกลับมาก็ว่าแหละ ฝนตกก่อนเถอะ
ฝนตกไม่กลัว กลัวไม่มีแรงถีบ เราก็ต้องเอาจักรยานอีก ลากคนมาอีก
จะเหมือนตอนนั้นอีกไหม
ไปดูทางไป
เหมือนตอนนั้นอะ ตกกัน แล้วก็ล้มเลย ลุงรอนบอกว่าให้ขี่พร้อมๆ กัน
แค่นี้ก็พร้อมกันแล้วแหละ
ทำไมจักรยานคันนี้มันได้เสียง เลี้ยวไหม
ไป ไป เลี้ยวกลับ เอา ไป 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 หมดแรงแล้วเหรอ
ลุงรอนระวังเศษแก้วด้วย ตรงนี้มันมีเศษแก้ว
โอเค
นี่เราไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้มันมีเศษแก้ว เศษแก้วเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าใครเอาแก้วมาแตกตรงนี้ เห็นไหมลุงรอน เห็นเศษแก้ว
เห็น เหนื่อยยัง ลุงรอนเหนื่อยแล้ว หอบฮอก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 เลย
เหนื่อยกว่าลุงรอนอีก
เนอะ ดูทางก็ดี อย่าลงข้างทางก็พอแล้ว
ยายเปี้ยง ขี่อย่างไกลเลย
ขี่อย่างใกล้เลยเหรอ
ลุงรอน แล้วลุงรอนเริ่มผอมยัง
ผอมแล้ว
โอ้ย ยังมีผมอยู่เลย
ไป
เลี้ยวหรือไม่เลี้ยว
ไปตรง
เสียดายไม่ได้เข้า
ได้มาหลายรอบอยู่หรอกนะ
ลุงรอน
ครับ
จะพาลุงรอน ลุงรอนครับ หนูอยากทำสลาม
เออ ค่อยทำหลังก็ได้ดอก
อันนี้หนูโตก่อนเหรอ
สลามเขียวมันคืออะไร ลุงรอนยังไม่รู้เลย
สลามเขียว เอาน้ำเขียวมาเทใส่ แล้วทีนี้ก็เอากาวมาใส่
อ๋อ
ไม่ใช่ พูดผิด แล้วทีเนี้ยก็เอา จำไม่ได้ อ๋อ แล้วทีนี้ก็เอากาวมาใส่เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เทน้ำใส่
อ๋อ
เทใส่เสร็จปุ๊บ แล้วก็รอสักหนึ่ง ตอนที่หนูเลิกเรียนมาปุ๊บ มันก็กลายเป็นสลาม แล้วก็เทออก
หนูอยู่กับแม่จุ๋มเคยทำไหมสลามเขียว แล้วรู้ได้ไงว่าทำเป็น
นั่นไงที่โรงงานน่ะเปิดให้หนูดูอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตอนที่หนูจะได้ไปเรียนวันนี้นะ หอบเลย
หอบแล้ว
โอ้ยรถวิ่งเต็ม
ไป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  ไปตรงนะ
มาเลี้ยวไม่ได้
ไม่ อ่ะเร็วๆ ระวังรถข้างหลังด้วย อ่ะเร็วเร็วเร็ว หมดแรงแล้วเหรอ ฮะ โอ้ มาอย่างไว บรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับ อย่างเหนื่อยเลยนะครับนี่มา <laughs> อย่างเหนื่อยเลย ขี่มาตั้งประมาณโลนึงนะครับนี่โลนึง หมดแรงแล้ว